สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ กินตำปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะ นี่นะ แซ่บมาก นะ นี่ก็ อยู่นอกบ้านนะคะ แต่ว่า ไม่ได้นั่ง เอาฉาดต้นไม้นะคะ เพราะว่า ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะ เดี๋ยวมันจะสะท้อนแสง งั้นไปทอดอร่อย พี่ขี้เกียจทอด ไอ้ที่บินไปบินมานี่ไม่ใช่แมลงวันนะทุกคน มันเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง ไม่รู้มาทำไม ผึ้งนะคะ มีข้าวด้วย แล้วก็มี ไก่ย่างนะ ไก่ย่างวันนี้ซื้อที่คาสโก้มานะ ก็คือเหมือนแมคโครบ้านเราแหละ ไก่ย่างแบบ เหมือนไก่ย่างห้าดาวนะ แบบเขาย่างแบบเป็นตัวค่ะ พี่เอาแบบอะไรนี้มา ช่วงสะโพก เขากล้องไม่หมด มีข้าวด้วย ใช้ช้อนบ้างใช้มือบ้างนะทุกคนนะ ชอบกินหนังไก่ ผักมีกวางตุ้งนะ มีมะเขือนะคะ อยากเข้ากล้องด้วย ไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนบาดทะยักปะ ไม่ได้โดนอะไรนะคะ ที่เป็นสาเหตุ ที่ให้ต้องฉีดนะคะ เพราะว่า พี่ทำ ตรวจ เขาเรียกว่าอะไรทำบัตรเขียวอะ ตรวจสุขภาพมันเนาะ เมื่อตอนเป็นเด็กอะพี่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ ตอนที่แรกเกิดมา เขาก็เลย ให้พี่ฉีดตอนนี้ ปลาหมึกนะเหนียวนิดนึง ใช้เวลาเคี้ยว อุ๊ยมียุงด้วยอ่ะวันเนี้ย ปกติไม่มียุงนะ ได้กินของแซ่บนี่คือสดชื่นนะ มันเป็นอะไรที่สดชื่น เนื้อไก่ช่วงสะโพกนะคะ มันๆนะคะไม่แห้งเกินไป อร่อย ช่วงนี้ก็ใบไม้แห้งนะคะทุกคน ใบไม้แห้ง เปลี่ยนสี ฝนไม่ตก ไม่ตกเลยก็ว่าได้นะคะ เห็ดก็ไม่ได้หานะคะ เห็ดก็ไม่มี ช่วงก่อนมีรอบบ้านออกอยู่นิดเดียว ฝนตกแค่วันสองวันนะคะ แต่นี่ก็เป็นเดือนผ่านมาแล้วนะ เป็นเดือนละ ว่าจะพูดอะไรเนาะลืมอ่ะ ลืม อะไรก็ไม่รู้กัด น่าจะเป็นแมงไงตัวนั้น มองไม่เห็นนะ เป็นแมงที่แบบ มองไม่เห็นอ่ะ มันเล็กเล็กนิดเดียวนะ เวลามันกัดแล้วมันเจ็บมาก มันก็เจ็บไป 2-3 วันนะ พิษมันแรงมาก ข้อดีคือไม่มียุง แต่มันก็มีอย่างอื่นมาแทนนะคะทุกคน เจ็บเลย เจ็บมาก ว่าละ โดน ฝรั่งเขาเรียกว่า no see but นะคะ ก็คือแบบมองไม่เห็น แมงมองไม่เห็นนะ คือกว่าเราจะรู้คือมันกัดไปแล้วอะ กว่ามันจะคันอะ จะสุดมาเถอะแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ ถ่ายเสร็จพี่ก็ยังกินต่อนะคะทุกคน ทุกครั้งก็กินต่อค่ะ กินต่อให้หมดนะ สวัสดีค่ะ